รู้ค่ะร้องไห้กับใครก่อนดีค่ะแม่ค่ะทุกคนเล่นดีจริงๆเรื่องฉับไวนักแสดงใส่เต็มสุนุ่นร้องเก่ง พระเจ้าอาเขารักหลานของเขาค่ะ ไม่ได้จ้า ดอกแก้วต้องเป็นของมาสิงชัยถูกคนนี้พูดถูกปรบมือภูมิกับปรบมือขอหัวใจรัวๆมาค่ะ ขออีกหนึ่งใบจะได้สิบใบแล้วค่ะ ไม่เจอกันนาน <coughs> หาดอกแก้วกลางมุ้ง ปรบมือภูมิกับเน็ตค่ะ ใช่สุดยอดมากคนดูยังอยู่วิหารแดงกันอยู่เลยบ้านช่องไม่กลับ นี่วันนี้ไม่ได้ทำอะไรกันเลยอะค่ะคือวิพากษ์วิจารณ์ลิเกเรื่องนี้กันอย่างเดียวเลยใครผิดใครถูกแค่นี้แหละค่ะคุณไม่ทำอะไรกันเลยใช่ไหมคะวันเนี้ย คอมเมนต์ที่บ้านแดงเยอะมากค่ะแม่ผัวที่ดีคือผัวใหม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สวัสดีคุณแบมค่ะสวัสดีค่ะ ไม่ได้นะคะทั้งหนึ่งพันคนคือตั้งแต่เมื่อคืนนี้คุณยังไม่หยุดกันเลยอะค่ะคุณไม่พักไม่ผ่อนคุณจับเรื่องนี้ใครผิดอยู่อย่างเงี้ยเหรอคะ ไลฟ์ใบอธิบายก็ไม่ฟังดอกแก้วก็ไม่ผิด <laughs> วันนี้กินแกงแกะป่ะแม่กินค่ะแม่ใหม่กลับมาแล้วเย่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  อะไรนะ เดี๋ยวจะตั้งโต๊ะโต๊ะวาทีมันวุ้ย แม่ใหม่ถูกเสมอใช่ใช่ใช่ไปโหนกระแสเลยแม่มาถึงใจดอกแก้วพระเจ้าอา อืม แสดงดี เอฟ ซี อินไงแม่ใช่ ยังอินกันไม่เลิกเลยเนี่ยยังเข้ามาถกเถียงกับเราอยู่ว่าดอกแก้วเป็นคนถูกทั้งทั้งที่ดอกแก้วอ่ะนางทำร้ายทุกคนแต่นางก็จะเป็นคนถูกเพราะอะไร เพราะคุณลำเอียงไงคุณเข้าข้างไงคุณยอมรับตรงนี้กันด้วยนะคะ แล้วเขาก็ยอมรับนะลูกกบจะมาเขายอมรับเออหนูลำเอียง <laughs> เป็นไงยอมรับกันซื่อๆเลยอ่ะ พักแล้วกลับมาใหม่เมื่อคืนร้องฉ่ำค่ะแม่ดอกแก้วไม่ผิดนะเห็นไหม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 ล่ะดอกแก้วทำโดนทำร้ายก่อนแม่นั่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมล่ะอย่าพูดดอกแก้ว <laughs> ไม่ลำเอียงแต่รักเฉยๆดอกแก้วถูกบีบให้ละอันนี้ แหม สุดยอดแล้วพวกคุณนะสุดยอดจริงๆอืม นี่เห็นไหมดูดิดูแต่ละคอมเมนต์ดิ อืม ดอกแก้วนี่ ทำไปเพราะมีเหตุผลเป็นไงเป็นไง คนเราเนี่ยนะเขาถึงว่าความรักทำให้คนตาบอดหูหนวกตาบอด ปิดหูปิดตาไม่ฟังอะไรทั้งสิ้นข้ารักของข้ายังไงของข้าก็ถูกของข้าไม่มีการผิดถูกไหมคะ อ่า นี่ แล้วแม่นั่งขำถูกไหมมันขำจริงอะค่ะเออ มันขำจริงอะ พวกคุณนี่หามากจริง นุ่นเป็นนางร้ายใช่เป็นนางร้ายคนแรกที่ไม่เคยโดนด่าเลย คนเข้าข้างกันหมด ตอนนี้หนูขำแม่มากเลยค่ะ <laughs> ก็เรื่องจริงอ่ะเออ ตอนนี้นุ่นน่าจะสะดุ้งพวกหนูก็ขำแม่ มัน ไม่ใช่อ่ะพวกคุณคือลำเอียงแค่นั้นเอง เหตุและผลทั้งอย่างทุกอย่างก็คือลำเอียงพวกหนูไม่ได้ตาบอดนะแม่แค่บอด <laughs> สนิทเลยอ่ะคุณบอดแบบมืดมิดมืดมนเลยอ่ะเออ ตอนจบดอกแก้วตายโดนมากกว่านี้ แม่พูดเหมือนเติ้ลความรักทำให้คนตาบอดใช่จริง คนอะไรร้ายที่ไม่มีใครเกลียดรักไม่มีเหตุผลใช่อ่ะคุณก็รู้ตัวแล้วเนี่ยเนี่ยพูดเองนะเนี่ยเนี่ยพูดเองนะเนี่ย